สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการทำภาพหมุนให้กับเว็บ Google Sites เวอร์ชันปี สองพันยี่สิบสี่ ของเรากันนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นแรกนะครับ เข้ามาที่เว็บ Google Sites ของเรานะครับ ทีนี้นะครับ เราจะไปที่เมนูแทรกของเรานะครับ เมนูแทรกนะครับ จากนั้นเลื่อนหานี่ครับ สัญลักษณ์นี่นะครับ ภาพหมุนนะครับ คลิกเลือกภาพหมุนนะครับ ทีนี้โปรแกรมจะให้เราทำการเพิ่มภาพก่อนนะครับ จะต้องหาภาพที่ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ เช่นแนวตั้งก็แนวตั้ง แนวนอนก็แนวนอนครับ อ่ะ ทำการคลิกบวกรูปภาพนะครับ จะมีให้เลือกอัปโหลดกับเลือกรูปภาพนะครับ เลือกที่รูปภาพนะครับ เราจะลองเอาภาพจากในเว็บนะครับ หลังจากนั้นมาเลือกที่ Google รูปภาพนะครับ ค้นหานะครับ ลองค้นหาคำว่าแมวนะครับ ก็ทำการติ๊กเลือกรูปนะครับ เช่นผมเอาแนวนอนนะครับ ติ๊กถูกประมาณ เลือกไว้ประมาณนี้นะครับ สี่รายการนะครับ หลังจากนั้นให้กดแทรกนะครับ เราจะได้รูปมาแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ ให้ไปที่การตั้งค่านะครับ ไปปรับตั้งค่านะครับ ตั้งค่า ติ๊กถูกตรงนี้นะครับ ให้เล่นอัตโนมัตินะครับ จากนั้นนี่นะครับ กดปรับความเร็วได้นะครับ ผมจะเอาประมาณปานกลางแบบนี้นะครับ ทีนี้กดแทรกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ลองกด พรีวิว กันนะครับ เพื่อทดสอบดูนะครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าต้องการแก้ไขก็นี่นะครับ ตั้งค่านะครับ แล้วก็เลือกลบหรือเพิ่มได้นะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ